ถามแรกคือหนูมีนัด PET scan ค่ะ สามารถทำร่วมกันได้ไหม ต้องห่างกันกี่สัปดาห์คะ การทำ PET scan เนี่ยไม่ได้เป็นข้อห้ามในการทำฉีดสี CTA นะครับ แต่ว่าผมแนะนำควรจะทำห่างกันสักระยะหนึ่ง เนื่องจากว่าการทำ PET scan เนี่ยบางครั้งมีการฉีดสีร่วมด้วยครับ ซึ่งถ้าฉีดสี 2 ครั้งติดต่อกันเนี่ยมันอาจจะทำให้สารทึบรังสีเกินได้ในขนาดที่พอเหมาะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็แนะนำให้ห่างกันอย่างน้อยประมาณ 1 วันครับ แล้วก็ให้กินน้ำเยอะๆ เพื่อให้ชำระสารทึบรังสีออกจากร่างกายให้ได้มากครับ คำถามที่ 2 คือสแกนคอมพิวเตอร์ไม่เห็นฉีดสีเลยจำเป็นไหมคะ สแกนคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องดูที่สาเหตุครับ ถ้าเป็นสาเหตุจากการกระแทกสงสัยเลือดออกในสมองจำพวกนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องฉีดสีครับ แต่ถ้าสงสัยว่ามีก้อนในหัวในศีรษะ